สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ให้เขาสิ อันนี้กินยังเอางั้นเอามาให้ฉัน
ยังไม่ยังไม่ได้กินอันนี้สับปะรด
อะโวคาโดเหรอ
นี่ไม่ได้กิน เออ อันนี้สับปะรดเอ้าแล้วพี่อุ๋มไม่ได้กินเอาเอ้ยพี่จุ๋มไม่ได้อะโวคาโดเหรอ
เพราะมันมีเม็ดสับปะรด ฮะ
พี่จุ๋มมา
เอาคาโร
หมดแล้วป่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เอาอะไรก็ได้
เธอไปแบ่งกับยายจุ๋มคนละครึ่งไป
เออพี่
ไม่จำได้ว่าเหมือนใครสั่งสับปะรดปั่นปะ
คิวสั่งสับปะรดค่ะ
หนูเปลี่ยนค่ะหนูเอาออกแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้กดเพิ่มไงมีอยู่แล้วหนึ่ง
อ่ะพี่ทำทำพี่ชอบเอาอะไร
พี่จุ๋มแบ่งกัน ใครเอามา
ฉันละปวดหัว
ไม่ใครสั่งอะไร
เอาแม่
ใครสั่ง
บอก
อะไร
อะไรคะ พี่จุ๋มแบ่งเลย
ก็จำไม่ได้
กินไม่หมดหรอก
พี่จุ๋มแม่กับหนูไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
พี่อุ๋มกินเลยหนูแบ่ง
ทุกคนเลือกเอา
พี่จุ๋มเอาของ
ของของพี่นะอันนั้น
เอาของแม่ไปด้วยมะพร้าวอ่ะ
ผิวสองสีใช้เบอร์สามค่ะ ผิวสองสีใช้เบอร์สามนะ คิวปักยังเนี่ย
ใช
ปัก่แล้ว
อย่างแม่นี่ก็คือถ้าสมมติว่า
ตะกร้ายังไม่มีเอาตะกร้ามีแล้วเหรอทำไมมันไม่ขึ้นของเราอะ
ถ้าสมมติว่าทำงานเนี่ยจะใช้เบอร์สองเพราะว่ามันจะเบรกนิดนึงแต่ว่าถ้าอยู่ตามแบบธรรมดาเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นคนที่ชอบหน้าขาวเนียนก็จะใช้เบอร์หนึ่งแล้วถ้าเบอร์หนึ่งมันเวอร์ไปก็จะใช้แปรงปัดปัดใช้สามเบอร์เลยนะคะ
อุ้ย
ก็ใช้เบอร์สามเกลี่ยตามปัดแก้ม
ตกใจนึกว่าพี่เก่งเข้ามา
หน้าก็จะเนียนเลิศหมดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่า
ตะกร้าสิบใช้ทำไมหนูไม่เห็นตะกร้า
ที่สุด
ตะกร้าสิบตะกร้าทำไมของคิวฉันไม่เห็นตะกร้าว่ะ ของฉันเองไม่เห็นตะกร้าตะกร้าสิบคืออะไรไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูบอกให้ค่ะ
ตะกร้าสิบไซส์ใหญ่ค่ะอุ้ยคนกดเยอะมากคนกดเยอะมาก
ตะกร้าสิบไซส์ใหญ่ ตะกร้าสิบไซส์ใหญ่แม่แป้งใช้ดีมากหนูพูดจริงๆว่า
เหลือสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
ว้าว
สองร้อยเก้าสิบห้า
ปกติแล้วแป้งไซส์ใหญ่นะคะ ราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทแต่วัน
วันนี้ถูกมาก
อ่า
นี้เอาไปในราคาแค่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณค่ะ
เก้าสิบห้าบาทเอ้ยเท่าไหร่วะ
เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้า
ส่งฟรี
ไหนอะ
สองเก้าห้า
สองร้อยเก้า สองร้อยอ๋อสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ส่งฟรีอีกเลิศมาก หล่นมานะคะ ถ้าเราเก็บไว้เนี่ย
คิวเช็ดขอบดิเดี๋ยวมันหก
รู้สึกยังไง
แป๊บนึง
เดี๋ยวมันเลอะ
คะแก้มบุ๋มเราเอาไปขายต่อได้นี่โอ้โห
ถูก
สุดๆเลยนะถูก
ปกติ
มากๆ
มากเลย
อะปกติสามร้อยเก้าสิบ
อืม ใช่
ไม่มีเก็บปลายทางค่ะกดได้เลยค่ะมีเก็บปลายทางค่ะถ้าเกิดเก็บปลายทางไม่ได้
มีเก็บไปทาง
เขียนผิด
มันอาจจะเป็นเกิดเกิดจากเหตุการณ์ว่าแม่ตะกร้าเต็มแล้วสำหรับวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับการกดปลายทางนะมันมีอยู่มีไม่อยู่ไม่กี่อย่าง
ใช่ อืม ใช่